ท้องไปแล้วใช่ไหมคะก็คือปรากฏพอไปตรวจอีกครั้งหนึ่งอ่ะคุณหมอบอกว่าโอเคน้องไม่โตก็คือพูดง่ายๆที่เราเข้าใจกันก็คือท้องลมแพทไปอัลตราซาวด์อีกทีนึงคือเดือนกันยาอัลตราซาวด์เช้าขูดมดลูกบ่ายค่ะ เลยทีเดียวอะไรเงี้ยคุณหมอก็ให้พักอีก2เดือนเพื่อให้ร่างกายแพทกลับมาเป็นปกติแต่ก็ follow up ทุกเดือนว่า กำลังลังเลกันว่าเราจะไปทางธรรมชาติหรือเราจะไปทางแพทย์เลยด้วยความที่เราอะเก็บไข่ไว้ด้วยตอนเราอายุ36แต่ปรากฏ3ใบนั้นใช้ไม่ได้เลยผสมแล้วไม่ติด1ติด1โครโมโซมผิดอีก1อะไรก็ไม่รู้การท้องมันไม่ง่ายเลยอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนตอนที่เรามีเลสตอนเราอายุ30อะค่ะ พอเราผ่านตอนเนี้ยปีหน้าแพทอะ40มันก็ยากขึ้นแพทก็เพิ่งเข้าใจวันนี้แหละคือตอนแรกไม่คิดว่าตัวเองเป็นคนมีลูกยากเฮ้ยเราเคยเปิดปุ๊บติดปั๊บเราเคยปุ๊บปั๊บรับโชคมาเนาะ เอ้ยอันนี้มันไม่ใช่แล้วใช่คือปล่อยจอยมากๆเลยก็คือ เราอะคุยกันแค่ว่าเมื่อถึงวัยนึงอะ ถ้ามันไม่ติดจริงๆหรือไม่มีจริงๆอะ ก็ไม่เป็นไรแล้วเนอะ เขาก็บอกว่าใช่แต่เขาแค่ขอให้เราอะได้ลองไปก่อนระดับหนึ่งถ้าลองแล้วมันไม่ได้จริงๆอะเขาเข้าใจ